กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งได้มีโอกาสเดินทางมาติดตามตัวเลขครับ พ่อหญิงเนาะครับเนาะ ยินข่าวว่าเพิ่นฝันดีครับ ใส่เสื้อลายนางถ่ายอยู่ตั้งปีละครับท่านผู้ชม ความฝันเพิ่นสิเป็นมาจังไดก็มาถามกับพ่อหญิงเนาะครับเนาะ แต่เพิ่นฝันว่าผีลูกชายได้ครับมาให้ใส่อยู่ใต้ตีนครับท่านผู้ชม มาให้ใส่แล้วก็บอกเลขเพิ่นว่า ก็ไปถามกับพ่อหญิงเนาะครับเนาะว่าเป็นมาจังไดครับ ในความฝัน ว่าเพิ่นฝันดีบ่โอ้ใส่เสื้อลายรอเนาะคุณพ่อเนาะ สวัสดีครับพ่อหญิงสวัสดีครับผมสวัสดีครับเออ
ฝันดีฝันว่าจังไดแน่พ่อเว้าสู่ฟังแหน่
ฝันว่าลูกชายมาอันนั้นให้อยู่ใต้ตีนนะ
โอ้มาให้อยู่ใต้ตีน
แม่น ให้อยู่ใต้ตีน มันอยากได้กองบุญกองกุศลนะมันมาบอกเลขนำนะ
ฝันมื้อใดครับฝันมื้อใดคุณพ่อ
ฝัน มื้อวันศีลน่ะนะมื้อวันศีลผ่านมา
โอ้ยเมื่อ
คืออันนี้บ่คะ
แม่นแม่น
คืนนี่ เมื่อคืนนี่พ่อเทือง
คืนนี่แล้ววันพระ
ครับ
ส่วนมากผีสิออกวันพระบ่คุณพ่อ
แม่นแม่นออกวันพระ
โอ
ก็แม่นอยู่ได้เห็นบ่ยังเมีย
้ ครับ
แม่น
บ่ไผก็เห็นบ่อันนั้นเพิ่นมาก็มาวันพระ
ออกวันพระวันศีลนะ
แม่นแม่นแม่น
อืม
แม่นล่ะ
สิออกแต่วันศีลออกได้แต่วันศีลเนาะ
แม่น แม่นแม่น
เอ้าฝันว่าจังไดต่อครับเป็นจังไดมาจังได
ก็ เพิ่นมาให้อยู่ใต้ตีนก็บัดนี้ทางนี้ก็โอ้ย จะเดินขึ้นพันตัวนะว่า พันว่าค้อน อันนั้นตะปูตีมือนะไปเฮ็ดงาน
อืม
อันนั้น อยู่ในวัดนะไปอันนั้น
โอ้ในวัดบ้านเฮานี่บ่ครับ
พูนวัดบ้านอันนี้เพิ่น
โอ้วัดทางบ้านอื่นครับท่านผู้ชม
บ้านอันนั้นอันนี้นะไปเฮ็ดโบสถ์หลังคาโบสถ์ใหม่นะ
โอ้เห็นหลังคาโบสถ์ครับผม
หมอหลังคาโบสถ์เพิ่นใหม่เฮ็ดหลังคาโบสถ์ใหม่
เดี๋ยวก่อนเด้อครับคุณพ่อยังขอขัดจังหวะหน่อยเด้อครับท่านผู้ชม ขอขัดจังหวะก่อนเว้าให้ FC เข้าใจนะครับว่า ผีลูกชายมาฮ้องไห้อยู่ใต้ตีนแล้วก็เป็นจังไดต่อแล้วก็ค้อนตีนี่โปมือนะครับมันสิร่วมกันมันสิสับสนเอาผีลูกชายมาให้ก่อนครับคุณพ่อี
แม่น ม ลูกชายมาให้ใต้ตีนมันก็ว่า มันบอกเลขพ่อเพิ่นว่า
เพิ่นบอกอยู่บ่ล่ะ
บอกอยู่
โอ้เพิ่นอยากได้กองบุญ
แม่นอยากได้กองบุญกองกุศลนี่นะ
อืมอืม
อืม
มันอยากได้กองบุญกองหยังนำนะ
ครับ
ก็ต้องบอกเลขให้มันถือก่อนแน่นอนพ่อเทืองเนาะ
บอกเลขให้มันถือ
แม่นมันก็ต้องถือเลขได้โชคได้ลาภมันแล้ว ถึงจะมีเงินมีทองเฮ็ดก
แม่นแม่น
ครับ
องบุญเนาะ
แม่นนี่ล่ะ
แม่น
คันบอกบ่ถือก็จะเอาเงินไสมาเฮ็ดกองบุญบ่ง่ายเด้อบ่แม่นว่าซื้อ
แม่น
แกงมาใส่บาตรพระได้
ของบุญก็เบิดหลายแสนแน่นะคุณพ่อเนาะ
แม่นแม่น
ก็งวดนี้ว่าจักครับเพิ่นสิให้ จังว่ามาบอก
เพิ่นมาให้ฟูมฝ้ายที่บ่พอ
เอา
แม่น
ฟูมฝ้ายโอ้ยพ่อเฮ็ดกองบุญให้แน่เด้อที่บ่
แม่น
แสดงว่าเพิ่นต้องได้ตัวเลขได้ครับท่านผู้ชมแนวนี้เนาะเพิ่นต้องบอกตัวเลขล่ะครับ
ต่อไปครับคุณพ่อตัวใดแน่
มันก็
จังไดอีก
ที่ฝันว่าไปเฮ็ดหลังคาโบสถ์นี่ไปเฮ็ดอยู่ให้ครูบาอยู่วัดอื่นวันซะ
อยู่วัดพุ่นครับบ้านอันนั้น บ้านนกจิกพุ่น
บ้านหนองจิก
แม่น
ครับผมเนาะ
ไปมั่งหลังคาโบสถ์เฮ็ดใหม่นะ
เฮ็ดให้ครูบาประเทศไปตีแต่ปูบ่ตีผิดแต่บ่ตีจังใดไปตีแนวใดจะไปตีแต่ว่ามือเจ้าของ
แม่น ตีหลุยจังได๋ ตีหลุยมาถึงมือนะ
โอ
ตี
ตีหลุยมาถึง้มือเจ้าของ
ย สร้างบักใหญ่นี่จังได๋ไปตีหัวมือเจ้าของเนาะครับท่านผู้
แม่นมันหลุย
อืม
ชมเนาะ
ว่าผันมันหลุยไปใส่
<laughs>
โอ้ตีหัวนิ้วโป้มือเลย
แม่น
ว้าย
อัน
สร้างใหญ่ในความฝันก็บ่เป็นตาพลาดเด้เนาะบ่าวแอมเนาะ
แม่น
ครับครับพ่อเทือง
เอามันก็เป็นความฝันซื่อๆดอกครับท่านผู้ชมเนาะบ่หยอกบ่หยังเราซื่อๆบ่ได้
ตี ครับครับครับ
อืม
มาหาเราโดนครับผม
อืม
ตีถือจักนิ้วล่ะคุณพ่อ
ที่ถือสองนิ้ว
สองนิ้ว
ถือสองนิ้ว
แม่น
นิ้วใดกับนิ้วใดล่ะครับ
นิ้วโป้นี่แหล้วครับนิ้ว โป้ก็นิ้วชี้นี่ล่ะ
โอ้เลือดแตกซ่าๆเลยจังซั่นเนาะ
แม่น
โอ้ยเลือดแดงซ่าๆนี่มันมีโชคมีลาภเด้อครับท่านผู้ชม
อืม
เนาะ เอามาเข้าเรื่องเด้ครับบัดนี้ท่านผู้ชม เข้าเรื่องเด้ว่าเพิ่นอยากได้กองบุญอยากได้กองบุญต้องบอกเลขซะก่อนเนาะต้องให้โชคให้ลาภเนาะบ่าวแอมเนาะ
ครับครับพ่อเทืองแม่น
ถ้าบ่ให้โชคให้ลาภ FC เพิ่นบ่มีเงินเด้พ่อหญิงเพิ่นบ่มีเงินเด้สิไปเฮ็ด
ครับ อืม
ครับผมเอาเพิ่นให้ซื่อๆเพิ่นอยากได้กองบุญเพิ่นว่าจังได๋เนี่ยพ่อบัดนี้เอาเว้าให้ฟังอีกแหน่
เพิ่นก็มาให้เลขเพิ่นก็ บอกเลขว่าให้ซื้อเอาเลขเพิ่นว่า ซื้อเอาเลขมาถือ บ่ได้ทำบุญนำเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นก็ให้เลขสามโตล่ะ
ว้าย
โอ
สร้างว่าแต่บาด้นี่พ่อเทือง
ได้สามตัวเลยครับท่านผู้ชมแนวนี้มันก็เป็นจะได้กองบุญยุ่นแล้ว
ครับ เอาเบิ่งคุณพ่อเอาเบิ่ง
ตัวไหนล่ะพ่อ
เพิ่นให้518
518
แม่น
518ครับท่านผู้ชม
518 518นะครับท่านผู้ชมได้มาแล้วครับ
518
518 518ครับ
มันให้แต่เลขสามตัวบ่ครับพ่อ
สามโต
518ค่ะท่านผู้ชม
สองตัวเพิ่นพอได้ว่าบ่
สองโตนี่มัน บอกว่า52แล้วสองโต
โอ้เพิ่นว่า52 โอ้
แม่น
เนี่ย ได้มาเมื่อกี้52มันมาได้เนาะ
<laughs>
บ่
มาตรงกับเลขยายบัวอีกแล้วยังว่าเลข 5225เห็นหลาย้ก็ยังว่า
ครับโอ
เห็นหลายครับเลข52นี่5225แต่ว่าไปแล้วต้องกลับมานำเด้อครับท่านผู้ชมบ่แม่นว่าได้ยินแต่ว่า52ก็ใส่52ออกมา
ครับ 52
25ตีลังคากินเด้ครับตีลังคากินเด้
อืม อันเลขตัวเก่าที่คุณพ่อหยังบอกไปที่แรกมันเป็นตัวไหนก่อนฮะคุณพ่อ จำได้บ่
มันก็18กับ84
18กับ84
แม่นเลขล่าง84
84กับ18
มันก็ตัวเก่าอยู่เนาะ
เอาบาทนี้มาฝันสามตัว
ตัวเก่า สามโต
มาฝันใหม่
ได้ตัวไหนบาทนี่
518
518
เพิ่นย่านได้หน่อยเพิ่นเอาหลักร้อยมาให้
กับ 52
อืม
วันนี้
สองตัวนี้ 52 เนาะค่ะเนาะ
สองสอง สองตัวมันเป็น 18เนาะที่แรกเนาะ
แม่นแม่น แม่น
อืม
เอาเลขหามาใส่เนาะพ่อเทือง
แม่นเป็น518
โอ
518
้
52 กับ
ครับครับ
84ก็บ่หลายเด้ครับท่านผู้ชม
แม่น
มันก็เป็นธรรมดาครับ
สาม สามประตู
อืมสามประตู
แม่น
ครับครับ
โอ้เพิ่นอยากได้กองบุญเนาะ เพิ่นก็สิว่าแหละเนาะโอ้พอเอากันซื้อเลขที่เราเฮ็ดกองบุญไปให้ในเด้อเพิ่นก็สิว่าแหละเนาะ
แม่นอยู่
แต่ก่อนก็ว่าให้แต่ว่าให้ หยังก็เฮ็ดบุญเฮ็ดศีลใส่บาตรญาติพกไปให้เนาะก็ได้เฮ็ดไปให้อยู่แม่นบ่
แม่น
เพราะว่าตอนนั้นก็มีโชคมีลาภกันดีครับสามงวดซ้อนครับพ่อหญิงว่าจะเป็น59 57 58บ่เนาะพอเที่ยงจำ
แม่น
ครับแม่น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 พอเทือง
ได้อยู่ประมาณนี้ล่ะ
แม่นโอ้พอเทืองนี่ความจำดีเนาะครับเนาะ
ครับ จำได้ประมาณนี้ล่ะเพราะเลขมันเรียงกันก็สิว่าจังซั่นเลขมันเรียง
<laughs> บ่าวแอมนี่งงตืบเลยล่ะ โอ้
เลขมันไล่กัน
กันแต่มันถอยลงมาซื่อๆนะ
ครับครับ สามงวดซ้อนเนาะ
แม่นสามงวดซ้อนเลยครับช่วงนั้นสาม
ครับ
มาผิด
งวดซ้อน
มาผิดวังอันนี้ล่ะวัง08มาให้09มันออก 08
แม่ แม่นแม่นแม่น
แต่ว่าก็ผิดว่าน่าเกลียดได้พ่อ
แม่นนี่
กันให้09มันออก 08นี่ก็บ่น่าเกลียดเด้ถ
มันออก 08
ครับ
้าเลข ผีให้มาตัวหนึงจังซี่นี่เฮาต้องซื้อขึ้นซื้อลงเด้ครับท่านผู้ชมซื้อไปซื้อกลับซื้อมาแล้วก็ต้องซื้อลงซื้อขึ้นนำจังซี่นะครับท่านผู้ชมเนาะ
แม่น งวด ตัว08นี่นะมันให้09มันออก08 นะ
โอ
อื้
ยก็ซื้อลงแต้มเดียวเนาะ
มครับครับผิดพลาดทางเทคนิคเนาะพอเทือง
แม่นแม่น
อืม
เสียดายอยู่ก็แม่นเฮาซื้อแต่ว่าก็ซื้อลงแต้มเดียวนะยายบัวเนาะ
คนบอก
น่ะเห็นบ่ยายบัวก็ว่าถือล่ะ
อืมครับครับแม่บัว
ผีบอกหนคนบอกขึ้นว่าซั่นผีบอกหนคำว่าหนก็คือหมายความว่าซื้อลดลง
อืม ครับ
จังซี่นะครับท่านผู้ชมถ้าคนบอกนี่เขาจะให้ซื้อขึ้น มันก็แม่นอีหลีเพราะว่าเพิ่นให้ 09ออก08โอ้ มันก็มีบ้างนะเนาะเที่ยวเขาตรงๆเนาะบ่แอมเนาะเที่ยวอาจจะลดลงเพิ่มขึ้นก็มีแม่นบ่ล่ะเนาะ
ครับแม่นแม่นครับพอเทือง ครับครับ
ถ้าให้มาตัวหนึงสองตัวจังซี่มันก็พอซื้อขึ้นซื้อลงอยู่ได้ครับท่านผู้ชม
ครับ
แต่ว่าก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะพิจารณาเองเด้อครับท่านผู้ชมเนาะ แต่ว่าพี่ชายบ่มาหาจักเทื่อบ่พ่อหยัง
บ่มา
โอ้ บ่อยากได้กองบุญกองหยังบ่อยากได้นำพ่อหยังเลยเนาะ
แม่นอยู่
บ่มาหาเลยมีแต่คุณสมพงษ์เนาะ
อืม แม่น
มีแต่คุณสมพงษ์มาหาพ่อหญิงเพิ่นอยากได้คือว่าเพิ่นเป็นลูกเป็นเต้ากันเนาะ
อืม
เพิ่นเป็นลูกเป็นพ่อกันครับมันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่ลูกที่จะกลับมาหาพ่อคล้ายๆว่าเพิ่นยังมีความผูกพันอยู่ซั่นนะ
แม่น
ก็ต้องเฮ็ดคือว่าล่ะเฮ็ดบุญเฮ็ดศีลใส่บาตรญาติพวกก็ต้องเป็นญาติพี่น้องเป็นพ่อเป็นแม่นี่ล่ะใส่ให้ เอาเว้าไม่ได้พอตัวใดก็งวดนี้เอา
518
518
518ค่ะท่านผู้ชม
ล่าง
ล่างก็52
52เนาะแต่ว่าที่บอกไปแต่งวดก่อน
แม่น
52
นี่84 บ่
84 84
ครับก็เป็นว่า518แล้วก็52แล้วก็84เนาะครับท่านผู้ชมเนาะอุ้ยเลขซ้ำนี่ครับท่านผู้ชม สามตัวบนชุดเดียวเนาะแล้วก็สองตัวล่างแค่สองชุดครับผม ครับเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะลองไปพิจารณาเบิ่งเอาว่าแอมมีหยังสิถามอีกบ่
อ่านครับ พ่อหยังลูกชายมา ฮ้องไห้อยู่ใต้ตีนเนี่ยเพิ่นเว้าอิหยังอีกแน่อยู่บ่ครับ
มันก็มาบอกแต่เลขนั่นล่ะเพิ่นก็บ่ว่าจังไดได้ล่ะ
โอ
เพิ่นก็ให้แต่เลขกับเพิ่นให้ใต้เตียนเพิ่นอยากได้กองบุญกองกุศลนำนะ
้ โอ้โอ้ เว้าซ้ำนี่
อืม
แม่นเพิ่นอยากได้กองบุญกองกุศล
ครับ
บ่ได้เฮ็ดบุญเฮ็ดศีลนำเพิ่นเพิ่นว่า
โอ้ครับเรื่องมันบ่ยากดอกเนาะพ่อเทืองเนาะ
<laughs> แม่นๆ
คันถามมันเข้าเลขนั่นนะ
หอยบ่ยากดอกมันเข้าสามตัวตรงนี้หอย
อืม
FC เพิ่นก็บ่ใจดำดอก
ครับ
เพิ่นก็ร่วมบริจาคมาให้ช่วยได้เฮ็ดกองบุญดีแล้ว
แต่อันตัวที่เกี่ยวแก่กับค้อนตอกตะปูตีมือนี่ก็ บ่เป็นหยังเนาะคุณพ่อเนาะ
<laughs> บ่เป็นหยัง
เห็นเลือดฝันเห็นเลือดเห็นว่าค้อนตะปูตีมือนี่ก็สิมีโชคหรือจังไดล่ะพ่อเทือง
หอยกับฟันเห็นเลือดนี่ส่วนมากจะเป็นโชคเด้ตัวเลขที่ได้มามัน
โอ้ครับครับ
แปลเป็นเลขก็ได้เลยค่ะท่านผู้ชม
เป็นตัวนั้น
บ่ต้องแปลหรอกมันหลายตัว
<laughs>
ถ้าแปลก็ให้ท่านผู้ชมมันแปลเองซะเฮา
แปลเอาเองแปลเอาเอง
อ่า
บ่ขอแปลนะครับท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชม
มันหลายตัวครับบ่ขอแปลเลย
ค่ะ
จะแปลเนาะ ถ้าท่านผู้ชมเบิ่งทางบ้านว่ามันอาจจะเป็นจังตัวนี้ก็แล้วแต่ดุลพินิจของท่านผู้ชมครับผม
อื
กลุ่มแอดมินนี่จะบ่ขอแปลครับผมก็เอาตัวเลขตรงๆของ
ม
คุณสมพงษ์นี่แหละมาบอกครับผมเนาะที่คุณสมพงษ์บอกก็คือ518
ครับ
518แล้วก็52แล้วก็84ครับผมมีแค่นี้เองครับท่านผู้ชมเนาะ
5284 518 ครับ
518
แม่นเพราะว่าเพิ่นมาบอกทุกครั้งน่ะเห็นบอกว่าจะเป็น57เพิ่นก็บอกเลขตัวหนึ่งสองตัวเท่านั้นเด้เพิ่นบ่ได้บอกหลายเด้
8452
แม่นพ่อเทือง
บ่ว่าสิบอกไป6ตัว7ตัวได้อย่างไรก็2 3ชุดจังซี่ล่ะ
ครับ
แม่น
มันจะมาเป็นจังซี่ครับท่านผู้ชมเนาะก็ให้ท่านผู้ชมใช้ดุลพินิจพิจารณาเองบ่เที่ยงกลับมาติดตามให้แค่เป็นแนวทางเนาะครับผมเนาะแนวทางประจำงวดวันที่17กุมภาพันธ์พ.ศ. 2565ครับผม
ครับผมท่านผู้ชม เดี๋ยวบ่าวแอมเราทงกาสิ เขียนตัวเลขของคุณพ่อหญิงใส่กระดาษไว้ให้แคปหน้าจอเนาะครับเนาะ ก็ขอขอบคุณขอบคุณคุณพ่อหญิงได้หลายด้วยครับเด้อคุณพ่อ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ครับเดี๋ยวบ่าวแอมก็สิจดใส่กระดาษครับ ครับผมท่านผู้ชมที่เคารพ นี่เด้อครับเลขของคุณพ่อหญิงเนาะครับเนาะ ฝันเห็นผีลูกชายครับ มานั่งไห้อยู่ใต้ตีนเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ได้ตัวเลข518 518เด้อครับเด้อ518ครับท่านผู้ชมกับ52เนาะครับเนาะ เลขตัวเก่าเพิ่นกับ84ครับท่านผู้ชม เลขตัวเก่ากับ84ได้เลข3ตัวขึ้นมานะครับ518ก็เอาไปลองซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะประธานมีโชคมีลาภนำกันครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนเด้อครับเด้อ เจอกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะให้มีโชคมีลาภเฮงๆรวยๆเด้อครับเด้อสวัสดีครับ